เราไปดูเรื่อง EA กันบ้างนะครับว่าเมื่อศุกร์ที่แล้วก็มีข่าวกรณีการกล่าวโทษนะครับทางด้านของผู้บริหาร EA เนี่ย2ท่านด้วยกันแล้วก็จะมีอีก1ท่านก็เป็นผู้ถือหุ้นลำดับที่12ด้วยทีนี้ประเด็นก็คือว่าในปีนี้เองนะครับทางด้านของ EA ก็มีหนี้นะครับมันจะเป็นทางด้านของเงินกู้และหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดนะครับที่จะต้องชำระในปีนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยทางด้านของบมจ.พลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA ก็เลยมีการเปิดเผยข้อมูลหลังจากที่มีการสอบถามจากทางด้านของตลท.เกี่ยวกับภาระหนี้และก็ผลกระทบทางการเงินนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับภาระหนี้สินด้วยโดยเฉพาะอย่างที่บอกก็คือส่วนของเงินกู้เองกับหุ้นกู้ที่จะมีการครบกำหนดชำระในปีนี้คือปี67รวมถึงแนวทางชัดเจนในการชำระหนี้พวกนี้แล้วก็นะครับสืบเนื่องนะครับมาจากการบริหารจัดการของตัวบริษัทเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกก็คือมีผู้บริหาร2คนที่ถูกกล่าวโทษโดยทางกลต.ไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ EA ระบุว่าสิ้นเดือนมีนาคมนะครับของปีนี้เลยนะครับก็มีหนี้สินเงินต้นที่จะครบกำหนดชำระเนี่ยภายในปีนี้ 19,505 ล้านบาทได้จ่ายชำระนะครับในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาไปแล้ว 3,017 ล้านบาทยังมียอดคงเหลือนะครับ 16,488 ล้านบาทถ้าหากว่ารวมหนี้หุ้นกู้ทั้งหมดเลยปัจจุบันนะครับก็จะมีจำนวนรวมทั้งหมด 31,166 ล้านบาททีนี้จะมีการทยอยครบกำหนดชำระนะครับตั้งแต่ปีหน้าคือ 68 จนกระทั่งถึงปี 76 นู่นเลยนะครับทีนี้แนวทางในการใช้คืนหนี้ดังกล่าวจากเดิมนะครับบริษัทมีความตั้งใจที่จะ roll over นะครับพอครบกำหนดปั๊บก็ออกหุ้นกู้ชุดต่อมาเลยนะครับตามที่เคยปฏิบัติมาสำหรับเงินกู้ระยะสั้นทั้งหมดแล้วก็มีแผนที่จะชำระเงินกู้กับหุ้นกู้ระยะยาวที่จะครบกำหนดภายในปีนี้โดยมีแหล่งที่มาของเงิน3ส่วนในการดังต่อไปนี้ครับ1เลยกระแสเงินสดนะครับจากการดำเนินการโดยไตรมาสแรกของปีนี้บริษัทมีกระแสเงินสดจากการดำเนินกิจการ 1,900 ล้านบาท 2ครับวงเงินกู้จากสถาบันการเงินวงเงิน 6,000 ล้านบาทด้วยกันและ3หุ้นกู้ที่จะมีการออกเพิ่มเติมในปีนี้จำนวนกับวันเสนอขายหุ้นนั้นอยู่ระหว่างการเจรจากับผู้รับประกันการจัดจำหน่ายทีนี้15 กรกฎาคมนะครับ ทางด้านของบริษัทเองได้รับการแจ้งนะครับจาก Tris Rating ว่าบริษัทนั้นได้มีการถูกปรับลดระดับความน่าเชื่อถือจากระดับ Triple B+ พูดง่ายๆก็คือมี B 3 ตัวแล้วก็มีเลขบวกนะฮะ Negative มาเป็น Double B+ Negative ซึ่งอาจส่งผลกระทบนะครับต่อวงเงินกู้จากสถาบันการเงินรวมถึงหุ้นกู้ใหม่ที่จะมีการออกตามแผนเดิมด้วย ดังที่เราได้เห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับจะพบว่าราคาหุ้นเองของ EA นี้เนี่ยนะครับนับตั้งแต่ที่มีการ IPO นะครับเมื่อปี 56 เนี่ยนะครับตอนนั้นหุ้นเริ่มต้นราคาที่ 5 บาท 50 สตางค์จากนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงพีคสูงสุดเลยนะครับ105 บาทกับ 50 สตางค์เลยแต่ว่าตอนหลังนี้ร่วงลงมาดิ่งพสุธาล่าสุดก็เหลือประมาณ 9 บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะครับไปดูไทม์ไลน์กันบ้างเลยนะครับว่าจากมูลค่านะครับ Market Cap ประมาณเกือบจะ4แสนล้านบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่ 34,000 ล้านบาทมรสุมรุมเร้ามหาศาลเลยนะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวลงดังที่เห็นในกราฟเนี่ยนะครับถูกถล่มจากการถูก short sell ลามมาถึงการผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือคุณสมโภชน์ อาหุไนยเนี่ยถูกกลต.ร้องกล่าวโทษนะครับว่ามีความทุจริตทีนี้นะครับ17 ธันวาคมเราไปไล่ดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง หุ้น IPO เนี่ยเริ่มต้นนะครับในปี 56 นะครับตอนนั้น5บาท50 สตางค์ 17 ธันวาคมของปี 64 ราคาหุ้นตอนนั้นสูงที่สุดเลยนะครับ105บาท50 สตางค์มีความหมายปรับสูงขึ้นถึง 18 เท่าจากราคา IPO ตอนนั้น Market Cap สูงสุดเลย 390,000 ล้านบาทด้วยกัน 11 พฤศจิกายนคือโดยประมาณนะครับ1ปีหลังจากนั้นรายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ 3 ของปี 65 นะครับอยู่ที่ 2,970 ล้านบาทนี้กำไรสุทธินะครับทำสถิติสูงสุดเลยรายไตรมาส 27 กรกฎาคมของปีถัดมาคือประมาณ 8 เดือนหลังจากนั้นมีการเซ็น MOU กับบริษัทจีนเพื่อศึกษาตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาด 6 กิกะวัตต์อาวต่อปี ถัดมาเลยนะครับประมาณสัก 4 เดือนหลังจากนั้นครับก็คือ 13 พฤศจิกายนของปี 66 ประกาศซื้อหุ้นคืนวงเงิน 3,000 ล้านบาท จากนั้นครับ 10 พฤษภาคมของปี 67 โดยประมาณสัก 6 เดือนหลังจากนั้นรายงานกำไรสุทธิไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ888 ล้านบาทลดลง 5 ไตรมาสติดต่อกัน จากนั้นครับไม่นานมานี้เอง 25-28 มิถุนายน 67 สมโภชน์อาหุไนยนะครับก็คือ CEO ถูกบังคับขายคือ for sale หุ้น EA ประมาณ 230 ล้านหุ้น แล้วก็ 12 กรกฎาคมนี้เองนะครับก็คือสัปดาห์ที่แล้วสมโภชน์อาหุไนยอมรทรัพย์ทวีกุลและก็พอเลอร์เตชะรัตโนภาสถูกกลต.กล่าวโทษว่าทุจริตนะครับ 15 กรกฎาคมนะครับ2วันที่แล้วคือวันจันทร์ตลาดหลักทรัพย์ขึ้นเครื่องหมาย H คือ halt แล้วก็ SP นะครับหุ้น EA พร้อมขอให้ชี้แจงภาระหนี้ Tris Rating นะครับหั่นเครดิตจากเดิม Triple B+ หรือ Double B+ 16 กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้นี่เองราคาหุ้นร่วงติดฟลอร์ที่9บาท15 สตางค์มูลค่าจากเดิม 390,000 ล้านบาทตอนพีคนะครับลดเหลือ 34,000 ล้านบาทถือว่าต่ำสุดแล้วในรอบ 10 ปีด้วยกันครับ
นั่นคือความเคลื่อนไหวของฝั่ง EA นะคะ ทีนี้ตัดภาพกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าส่งผลต่อมิติของผู้ลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือการที่ทางบลจ. Asset Plus นะคะเขาได้ประกาศนะคะ พูดง่ายๆก็คือปิดกองทุนนะคะสำหรับตัว ASPD Plus นะคะเนื่องจากว่าทางผู้ลงทุนเนี่ยมีการแห่ไถ่ถอนตัวหน่วยลงทุนจำนวนมากทีเดียวนะคะ ทีนี้บลจ. Asset Plus เขาก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะประกาศยกเลิกกองทุนโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณคมสารพลานุสนธินะคะกรรมการผู้จัดการบลจ. Asset Plus เนี่ยเขาแจ้งผ่านเว็บไซต์ของบริษัทนะคะตามที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงหน้า ชี้แจงผู้ถือหน่วยลงทุนนะคะว่าไม่ขายไม่รับซื้อคืน หยุดรับซื้อคำสั่งซื้อขาย แล้วก็เลิกตัวกองทุนเปิด Asset Plus ตราสารหนี้ Daily Plus นะคะโดยระบุว่าก่อนหน้านี้ในวันที่ 15 กรกฎาคมเนี่ยทางบริษัทเองก็ได้มีการใช้เครื่องมือบริหารสภาพคล่องแล้วนะคะของตัวกองทุน ASPD Plus แต่ว่าก็ยังมีผู้ถือหน่วยลงทุนค่ะไถ่ถอนเงินออกจากกองทุนเป็นจำนวนมากต่อเนื่อง ดังนั้น 2 วันนะคะ 15-16 กรกฎาคมเนี่ยมียอดรวมการขายคืนหน่วยลงทุนสุทธิเกินกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนหน่วยลงทุนที่จำหน่ายได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ค่ะ คือถ้าเราไปดู Fund Fact Sheet ของตัวบลจ. Asset Plus ของตัว ASPD Plus เนี่ยนะคะ ตัวมูลค่าการโครงการของเขาอยู่บรรทัดล่างสุดเนี่ยนะคะ 16,000 ล้านบาทโดยประมาณ ทีเนี้ยถ้าเราไปดูไส้ในอีกนิดหนึ่งคุณผู้ชมลองเสิร์ชดูก็ได้เนี่ยนะคะจะเห็นว่าตัวตราสารที่เขาถือมากที่สุด 5 อันดับแรกกลับพบค่ะว่าอันดับที่2เนี่ยเขาเขียนชัดเจนทีเดียวว่าคือหุ้นกู้ของตัว EA นะคะซึ่งมีสัดส่วนเนี่ยประมาณสัก 5% ของพอร์ตนี้นะคะแล้วก็คิดเป็นราวๆสัก 1,000 กว่าล้านบาทนะคะทีนี้ผู้ลงทุนเนี่ยพอเห็นประเด็นเรื่องของตัว EA นะคะที่มีการกล่าวโทษจากทางสำนักงานกลต.ไปยังผู้บริหาร2ท่านแล้วก็ผู้ถือหุ้นอีก1ท่านเนี่ยก็เลยส่งผลให้ขัดความเชื่อมั่นนะคะทีนี้ก็เลยกระทบกับคนที่ซื้อตราสารหนี้ผ่านกองทุนรวมด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของบลจ. Asset Plus แล้วก็เลยได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่ามีแรงขายเยอะมากนะคะประมาณสัก2ใน3ภายใน2วันทำการเท่านั้นเองก็เลยประกาศในท้ายที่สุดอย่างที่บอกไปทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเองนะคะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าคนที่รู้จักได้รับผลกระทบนะคะเรามี1ตารางให้คุณผู้ชมดูนะคะเป็นประมาณการว่าเขาจะชำระคืนนะคะสำหรับตัวเงินของผู้ถือหน่วยลงทุนเมื่อไหร่สำหรับใครที่มีกองทุนนี้นะคะเขาก็มีไทม์ไลน์ชัดเจนทีเดียวค่ะว่าในช่วง7วันแรกนะคะจะคืนตัวหน่วยลงทุนให้นะคะก็คือผ่านการคืนเงินลงทุนให้เนี่ยประมาณ 40% ของ NAV ณวันที่16กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้หลังจากนั้นนะคะอีก3เดือนต่อไปก็จะคืนในสัดส่วนสะสมประมาณสัก 82% นะคะก็คือเพิ่มไปอีกสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ภายในต้นปีหน้านะคะก็จะคืนให้อีกรวมเป็น 98% และคาดการณ์นะคะว่าภายในเดือนตุลาคมปีหน้าเนี่ยนะคะจะสามารถคืนเงินทั้งหมด 100% ตามราคา NAV ประมาณการณวันที่ 16 กรกฎาคมเมื่อวานนี้เนี่ยให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้นะคะ ซึ่งทางด้านของบลจ. Asset Plus ก็บอกนะคะว่ามั่นใจค่ะว่าการยุติการดำเนินงานของกองทุน ASPD Plus เนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้ถือหน่วยลงทุนต้องเผชิญกับความเสี่ยงแล้วก็ต้นทุนสภาพคล่องที่สูงขึ้นต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะบ้านเราเคยเผชิญเหตุการณ์นี้แล้วนะคะในช่วงของโควิด -19 แล้วก็บรรดาผู้ลงทุนเองนะคะก็อาจจะต้องการสภาพคล่องเลยมีการขายหน่วยลงทุนที่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้หรือว่ากองทุนรวมตลาดเงินเนื่องจากมีสภาพคล่องสูง T+1 ค่ะวันนี้ได้พรุ่งนี้เนี่ยนะคะออกมาจำนวนมากแล้วก็ส่งผลต่อบลจ.บางแห่งในช่วงก่อนหน้านี้นะคะทำให้ต้องปิดกองทุนเช่นกันแต่นี่เป็นนอมปฏิบัตินะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นตระหนกคือต่างประเทศก็ทำแบบนี้กันนะคะเพราะว่าถ้าเราขายอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วเขาปล่อยให้ตัว NAV รันไปตามจริงเนี่ยเขาก็ต้องไปทำการรีบขายของที่อยู่ข้างในก็คือตราสารหนี้ก็จะถูกกดราคาลงมาค่อนข้างมากและนั่นก็จะทำให้เงินที่ผู้ลงทุนได้รับเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาพของตัวตราสารไม่ได้รับผลกระทบ อย่างใดนะคะในช่วงของตัวโควิด -19 ที่ผ่านมา แล้วก็ EA ในวันนี้เองโอเคอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสัดส่วนแค่ประมาณ 5% แต่อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าความจริงก็คือความเชื่อมั่นที่มันหายไปวิกฤตศรัทธาเนี่ยแหละเพราะว่ามันไปแล้วมันกลับมายากเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวคงต้องตามกันนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อตราสารหนี้กองทุนอื่นๆที่มี EA เป็นหนึ่งในทรัพย์สินในกองทุนหรือไม่นะคะทีมงานเดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้แน่นอนแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีของอยู่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเข้าไปดูก็ได้หรือสอบถามท่านบลจ.ไปก็ได้ว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่ของพอร์ตนะคะถ้ากังวลเรื่องของตัว EA จริงๆถ้าไม่เยอะเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ทำให้พอร์ตเนี่ยเสียหายหนักนะคะแต่ก็เข้าใจแหละค่ะเรื่อง sentiment เรื่องความรู้สึกนะคะก็อาจจะมาเหนือกับเหตุผลบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ